When twilight falls, stars appear. When winter ends, spring is here. When storm clouds pass, skies are clear. When I'm alone, you are near. When breezes blow,
ไปที่โจทย์เลย ระบบสมการที่ให้ในแบบฝึกนั้น สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับหนึ่งเป็นสมการที่หนึ่ง ใส่หมายเลขสมการวงให้หน่อยนะคะ หก เอ็กซ์ ลบ สิบแปด วาย เท่ากับหนึ่งเป็นสมการที่สอง ครูลอกมาใหม่นะคะลอกมาใหม่เพื่อมาเขียนคำอธิบายนะเพราะฉะนั้นครูใช้ตัวนี้นะคะ ลอกโจทย์มา นักเรียนทำต่อจากใบนั้นได้เลยครูเขียนขยายให้ใหญ่ขึ้น เอาไหนลองบอกซิช่วยกัน จะเริ่มแก้ระบบสมการแล้วทำอย่างไร ขั้นตอนที่หนึ่งจะทำอย่างไรคะ ตรงนี้เป็นเป็นเงื่อนไขที่ครูเขียนมาประกอบนะ ทำอย่างไรประการที่หนึ่ง ทำอะไรคะ ทำ สัมประสิทธิ์ เลือก x หรือ y อ่ะเลือก x เราก็จุดประสงค์นะคะเขียนเลยทำสัมประสิทธิ์สปสสัมประสิทธิ์ของ x ให้เท่ากัน นักเรียนไม่ต้องเขียนได้แต่ว่าหมายถึงว่าจุดมุ่งที่เราจะทำเนี่ยขั้นตอนที่หนึ่งนั่นเอง การทำสัมประสิทธิ์ของ x ให้เท่ากันในที่นี้เป็นสองกับหก มันยังไม่เท่ากันอยู่ ใช้อะไรมาช่วยเครื่องมือ ใช้อะไรมาช่วยคะ คอรนอของสองกับหก ใช้คอรนอนะ ประการที่หนึ่งของการเริ่มต้นที่จะเริ่มแก้ระบบสมการ วิธีขั้นตอนการดำเนินการ หนึ่งทำสัมประสิทธิ์ของตัวแปรให้เท่ากันตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ขณะนี้นักเรียนบอกว่าให้ทำสัมประสิทธิ์ของ x ให้เท่ากันครูไปดูเลยเลขสองกับเลขหกตามตัวอย่าง สองกับหกจะให้เท่ากันถามว่ามันเท่ากันที่ตัวอะไรตัวที่มันจะเท่ากันคือตัวที่เป็นคอรนอของทั้งสองตัวนี้ คอรนอของสองกับหกคือ คอรนอคือ คอรนอของสองกับหกคือ ในที่นี้ สองไปหารหกลงตัวเพราะฉะนั้นคอรนอจะคือตัวใดตัวหนึ่งคือตัวที่ สองเมื่อสองเป็นตัวประกอบของหกคอรนอคือหกได้เลยนะคะตรงนี้เป็นข้อสังเกตของการหาคอรนอมาตั้งแต่ที่นักเรียนเรียนมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นคอรนอเป็นหก ครูก็จะทำให้คอรนอ ตัวเลขนั้นเท่ากับคอรนอเพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นหกอยู่แล้วไม่ต้องทำถูกไหมคะก็จะไปทำสมการที่หนึ่งการทำสมการที่หนึ่งเริ่มต้นอย่างนี้เลยค่ะสมการที่หนึ่งต้องคูณด้วยเลขอะไรจึงจะได้หก คูณด้วยเลขสาม สมการหนึ่งคูณด้วยสามนะคะตรงนี้ สอง เอ็กซ์ ก็จะเป็น หก เอ็กซ์ บวกด้วย คูณด้วยสามเหมือนกันก็จะเป็น หก วาย แล้วก็เท่ากับ สามตัวนี้เป็นหนึ่งคูณด้วยสามก็จะเป็นสามเป็นสมการที่สาม ยังต้องใส่หมายเลขสมการเนื่องจาก จับสมการที่หนึ่งมาแต่งตัวใหม่ ทำไมต้องแต่งตัวใหม่เนื่องจากว่ามันจะแก้ระบบสมการได้เนี่ย สมการทั้งสองนั้นจะต้องมีสัมประสิทธิ์ของตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งเนี่ยเท่ากันซะก่อน นะคะเพราะฉะนั้นครูจัดสมการที่หนึ่งที่โจทย์ให้มานั้นอยู่ในรูปที่มีสัมประสิทธิ์ หก เอ็กซ์ เท่ากับสมการที่สอง ขั้นตอนต่อไปนะคะ นำสองสมการนั้นน่ะ นำทั้งสองสมการมาบวกหรือลบกัน เพื่อให้ ตัวแปรที่มีสัมประสิทธิ์เท่ากันนั้นหมดไป ลองดูนะ สมการสองสัมประสิทธิ์ของ x เป็น หก เอ็กซ์ แล้วสมการสามก็เป็น หก เอ็กซ์ แล้วสองตัวนี้ต้องบวกกันหรือลบกันจึงจะหมด ลบกันเพราะนั้นครูเอาสมการสองตั้งลบด้วยสมการสาม บางครั้งก็ต้องบวกกันถึงจะหมดนะคะเช่นถ้าตัวนี้เป็นเครื่องหมายลบ ตัวนี้เป็นเครื่องหมายบวกนั่นเอง นะครูบอกแล้วเวลาคิดจะคิดที่ค่าสมบูรณ์ แต่เวลาเมื่อนำมาใช้งานต้องพิจารณาด้วยว่าจำนวนนั้นมันเป็นจำนวนบวกหรือจำนวนลบนะคะ สมการที่สองลบด้วยสมการที่สาม นักเรียนมาดูครูก็จับคู่เลยนะลบกันนะคะ ของครูอาจจะสกปรกหน่อยนักเรียนเขียนหรือไม่เขียนอาจจะใช้ตัวประกอบดูนะจับโยงคู่กันอย่างนี้เลยสองตัวนี้เป็นเท่าไหร่คะ ลบกัน เป็นศูนย์ ไม่ต้องเขียนหรือจะเขียนไว้หน่อยก็ได้ ศูนย์ x ต่อไป สองตัวนี้ ก็จะเป็นลบสิบแปด นะลบกันนะ นักเรียนจับมาลบกันนะคะ ตัวนี้ลบสิบแปด y ตัวนี้บวกหก y มีคนบอกครูว่าได้ลบสิบสอง y ถ้าลบสิบสอง y แสดงว่าสองตัวนี้บวกกันถูกไหม นะครูเอามามองให้เห็นนะคะ เอามาเขียนนะคะ ใครที่คิดคำนวณแล้วเกิดปัญหาตรงนี้นะคะ บอกแล้วว่าเวลาเรียนม สาม ต้องนำมาใช้เพราะฉะนั้นก็ต้องคิดเร็ว ถ้ายังคิดไม่ได้ก็ต้องใช้กระดาษมาช่วยก่อนลบสิบแปด y ลบด้วยถูกไหมคะ สองตั้งลบนะ ใช่หรือเปล่าลบด้วยอะไร ลบด้วยตัวนี้เป็นบวกหกไม่ต้องเขียนบวกได้ ดูตัวแรกนะคะตัวแรกจะเป็น หก x ลบด้วย หก x ตัวแรกนะ คุณเลื่อนขึ้นไป หก x ลบ เพราะเอาสองสมการมาลบกันนี่ นักเรียนบอกลบกันมันถึงจะหมดก็ หก x ลบ หก x ตรงนี้ก็กลายเป็น ศูนย์ x ตรงนี้จะเป็นลบสิบแปดเป็นตัวตั้ง แล้วก็ลบด้วยตัวนี้เป็นตัวลบนะ หก y ถูกไหมคะ เพราะฉะนั้นได้ผลลัพธ์เท่าไหร่ เหมือนหรือต่างเนี่ย เหมือนหรือต่างเนี่ย ตรงนี้ลบสิบแปด y ตรงนี้ลบหก y เหมือนกันค่ะรวมกันเป็นลบ ตรงนี้ลบสิบแปดลบด้วยลบหกเอ้ยขอโทษค่ะลบด้วยบวกหกก็คือลบหกนั่นเอง นะเพราะฉะนั้นตัวนี้จะเป็นลบสิบแปดลบหก y กลายเป็นลบค่ะนักเรียนรวมกันเป็นลบยี่สิบสี่ y เรื่องการคิดคำนวณนะคะต้องไปช่วยตัวเองนะในการคิดคำนวณ ออกมาเป็นลบยี่สิบสี่ y เท่ากับ ต่อไปตัวนี้ หนึ่งลบด้วยสาม หนึ่งลบด้วยสาม ตัวนี้ตั้งตัวนี้ลบนะคะเพราะนั้นจะออกมาอย่างนี้นะคะ ลบสอง ต่อไปเขียนซ้ำนะคะ กลายเป็นลบยี่สิบสี่ y เท่ากับลบสองเพราะคุณเขียนตัวนี้ ศูนย์ x ไปเพราะนั้นก็ เขียนซ้ำอีกหนึ่งบรรทัด ในกรณีตรงนี้เนี่ย เรียนดูนะคะต่อไปเราต้องไม่ต้องใส่หมายเลขสมการแล้วเพราะว่าเป็นสมการที่นักเรียนสามารถแก้ได้ ลบยี่สิบสี่ y เท่ากับลบสองลบยี่สิบสี่ทำอะไรอยู่กับ y คูณถูกไหมคะเขียนติดอย่างนั้นแปลว่าคูณใช่ไหม เพราะฉะนั้นก็จะหารทั้งสองข้างด้วยลบยี่สิบสี่ เหลือเป็น y เท่ากับ ลบสองหารด้วยลบยี่สิบสี่ กลายเป็น y เท่ากับ เท่าไหร่คะ ตัวตั้งก็ลบตัวหารก็ลบเพราะนั้นผลลัพธ์ได้บวกหรือลบ ได้บวกเศษหนึ่งส่วนสิบสอง การแก้ระบบสมการ ขั้นตอนการแก้หนึ่ง เลือกตัวแปรใดตัวแปรหนึ่งทำสัมประสิทธิ์ให้เท่า การทำให้เท่าใช้คอรนอ เมื่อเท่ากันแล้วสมการที่มีสัมประสิทธิ์ตัวใดตัวหนึ่งเท่ากันให้ดำเนินการบวกหรือลบกันเพื่อกำจัดตัวแปรนั้นจะเหลืออีกหนึ่งตัวแปรเช่น ข้อนี้นักเรียนกำจัดตัวแปร x เพราะว่านักเรียนทำมุ่งหวังว่า ถ้าสัมประสิทธิ์เท่ากันแล้วนำมาลบกันจะกลายเป็นศูนย์ x จะเหลือแต่ตัวแปร y ซึ่งคำนวณได้ใช้พื้นฐานที่มีอยู่ในการคำนวณหรือการแก้สมการที่มีตัวแปรเดียวเนี่ยนักเรียนแก้เป็น ได้ค่า y หนึ่งค่าแล้วนะคะ แต่คำตอบของระบบสมการไม่ได้แค่นี้ ต่อ ต้องหาค่าอีกหนึ่งตัวแปรโดยโดย นำค่าตัวแปรเนี้ยไปแทนในสมการโจทย์ นำค่าตัวแปรไปแทนในสมการโจทย์โจทย์มีสองสมการเลือกเอาเลยไปแก้ไปแทนที่สมการใดก็ได้ ครูก็นำไปแทนที่สมการที่ หนึ่ง นะจะนำไปแทนสมการที่หนึ่งนะคะ ครูต่อนะคะ แทน ค่า y ในสมการที่หนึ่ง นักเรียนคะแทนในสมการสองก็ได้นะ แทนในสมการหนึ่งก็ได้สองก็ได้แต่เลือกสมการหนึ่งเพราะว่าหนึ่งตัวเลขสมการน้อยกว่า ครูนำสมการมาวางใหม่ สอง เอ็กซ์ บวก สอง วาย เท่ากับหนึ่งนี่เป็นสมการโจทย์ สมการที่หนึ่งนั่นเอง แทนค่า y ลงไปกลายเป็น สอง เอ็กซ์ บวกด้วย สอง สอง คูณกับ y แทน y ด้วยเศษหนึ่งส่วนสิบสอง เท่ากับหนึ่ง คิดคำนวณต่อ สอง เอ็กซ์ บวกด้วย ตรงนี้ สอง หนึ่ง สอง หก เหลือเป็นเศษหนึ่งส่วนหก เท่ากับหนึ่ง ต่อไปแก้สมการนี้ได้แล้วเนื่องจากว่ามีตัวแปร x ตัวแปรเดียวนะคะ ทำไงเนี่ย บวกเศษหนึ่งส่วนหกเอาไปทำอะไรคะ ลบด้วยเศษหนึ่งส่วนหกทั้งสองข้าง ข้างนี้เหลือ สอง เอ็กซ์ ข้างนี้เหลือหนึ่งลบด้วยเศษหนึ่งส่วนหก หนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนหกเหลือเท่าไหร่เนี่ย เหลือเท่าไหร่คะ ลบเป็นไหมหนึ่งลบเศษหนึ่งส่วนหก หนึ่งลบออกเศษหนึ่งส่วนหก เหลือเศษห้าส่วนหก ตัวนี้นะคะเหลือเศษห้าส่วนหกนะคำนวณออกมาหรือจะต่อตรงนี้เลยก็ได้เนี่ยจะได้มองชัดว่านี่คือการคำนวณ ต่อไปตัวนี้ ครูกำจัดสอง สองทำคูณอยู่กับตัวแปร x เพราะนั้นครูก็หารด้วยสองทั้งสองข้าง หารด้วยสองตัวนี้ก็ต้องมาสองอยู่ข้างล่างนี้ เพราะฉะนั้นได้ x ออกมาเป็นเศษห้าส่วน สิบสอง คำตอบของระบบสมการ คือ คำตอบของระบบสมการจะอยู่ในรูปคู่อันดับที่นักเรียนคำนวณได้ค่าของ x คือห้าส่วนสิบสองค่าของ y คือเศษหนึ่งส่วนสิบสองนำมาตอบอยู่ในรูปของ พิกัดจุดเป็นคู่อันดับนะคะ นำมาตอบคู่กัน